มวยไทย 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 อนุรักษ์มวยไทย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้มาถึงคู่แรกของรายการศึกมรดกมวยไทยเฉลิมพระเกียรติ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักชกมุมแดงวันนี้เราเปิดหัวที่มวยหญิงก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่คืออนาคตเพชรเม็ดใหม่พันดีจากมรดกมวยไทย นักชกมุมแดงขอเสียงปรบมือต้อนรับหยกดำลูกพ่อเสือ และนักชกมุมน้ำเงินครับคู่ต่อสู้ครับวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรแสงดาวแฟมิลี่มวยไทย
นาอัตลักษณ์ศิลปะยิ่งใหญ่คือแม่ไม้มวยไทยมีอยู่ในโบราณศาสตราวุธเลิศล้ำในตำนานมวยไทยสืบสานตั้งแต่ปัน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้เกียรติที่อยู่ในเวทีมวยกองทัพอากาศ และท่านผู้เกียรติที่กำลังติดตามชมอยู่ทางบ้าน ผ่านเพจ มรดกมวยไทย วันนี้จัดเต็มให้ชมกันทั้งหมด สิบสอง คู่ครับ เป็นงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เก้าสิบสอง พรรษา วันนี้เราเปิดหัวกันมวยหญิงครับน่ารักน่ารักเล็กๆแต่ว่าความเข้มข้นจะขนาดไหนเราต้องติดตาม นักชกมุมแดงครับหยกดำลูกพ่อเสือ เป็นนักมวยจากจอมทองกทมครับเป็นสาวกรุงเทพมหานคร ส่วนน้ำเงินครับแสงดาวแฟมิลี่มวยไทย จากเนินมะปรางพิษณุโลก ดูรูปร่างไปเทียบสัดส่วนกลางเวทีนี่ปาดหัวตัวเท่าเลยครับ ก็เคยแพ้เคยชนะตัวเดียวกันมาเลยนะครับ หยกดำนี่แพ้คะแนนเพชรแพรวาเพชรพันนารายแพ้คะแนนเพชรหนูนาสิทธิ์สทหมู ส่วนทางด้านเพชรแสงดาวไปชนะคะแนนเพชรแพรวา แล้วก็ไปแพ้คะแนนข้าวนอกนาสำคัญครับไปชนะคะแนนเพชรหนูนาที่เคยแพ้คะแนนหยกดำมาโอ้ยมันเป็นเป็นเขาเรียกว่า งูกินหางนะครับมวยคู่นี้โอ้น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับเปิดหัวคู่แรกจะเป็นยังไงครับตามกติกามวยไทยสองนาทีพักสองนาทีมวยหญิงเราให้สู้กันถึงห้ายกเลยนะครับ ต้อนรับท่านผู้ชมแฟนเพจที่อยู่ที่บ้านครับเข้ามาชมรายการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพจมรดกมวยไทย นัดนี้เป็นนัดที่สองครับสัปดาห์ที่สองวีคที่สองครับ ที่เราจัดส่วนวีคหน้าครับก็แจ้งท่านผู้ชมเบื้องต้นแล้วกันนะฮะว่าเราจะไปจัดในช่วงสองหนึ่งทุ่มตรงของวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับเราไม่ได้จัดตอนบ่ายของวันจันทร์แล้วนะครับ แต่ก็เป็นรายการเดียวกันนะฮะท่านผู้ชมก็สามารถติดตามชมกันได้ ทุกอย่างเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บเดียว ก็วันนี้เราเข้ารายการตรงเวลาเป๊ะๆ โอเคยกแรกเริ่มสตาร์ท ไปครับท่านผู้ชมครับบนเวที โอ้โห แม่กองเชียร์เสียงกรี๊ดสนั่นเลยนี่ขนาดคู่แรกนะครับแล้ววันนี้ท่านผู้ชมดูเหมือนจะหนาตาเป็นพิเศษเลยครับ นี่นะมูลนิธิหลวงพ่อพูน นะครับจากวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม ดูแลรายการนี้อยู่ครับเพื่อให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ภาพและเสียงเนี่ยบอกได้เลยว่าคมชัด Full เอช ดี ครับ ยกแรกมวยไทยสมัยปัจจุบันก็ยังไม่เร่งรีบครับยังไม่กล้าเร่งเลยว่างั้นเลย ยังยังเกรงใจครับเพราะว่า คู่แรกอาจจะตื่นเต้นนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านหรือว่าที่ชมที่อยู่ในเวทีก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะครับ แหมกรรมการจอมสับเลยครับกระตุ้นดีเหลือเกินครับ นักมวยรู้สึกเหมือนตื่นเต้นครับเพราะว่าวันนี้ท่านผู้ชมเยอะมากครับ ยังครับยังไม่เกิดอะไรขึ้นครับเกมยังยังดูเกรงครับเกรงมากด้วยครับ แข้งดึงตัวหลบได้ยังไม่ถึงครับทีมงานก็สั่งให้เข้าใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องจะทำได้หรือเปล่า ว่าหมดยกครับยังไม่ระคายผิวนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะฮะพักแป๊บเดียว ก็วันนี้เป็นครั้งที่สองครับวีคที่สองครับของการจัดโดยมูลนิธิหลวงพ่อพูน นะครับก็ฝากท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านหรือไม่ท่านผู้ชมที่ที่อยู่ในเวทีก็ให้กำลังใจกันต่อให้กำลังใจกันเพราะวันนี้ถือว่า เป็นงานเฉลิมพระเกียรติสำหรับ พระบรมราชินี พระ พระบาทสมเด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระบรมราชินีนาถนะครับ วันนี้ถือว่า เ, เราไม่ค่อยจะได้เห็นรายการมวยที่จะจัดเฉลิมพระเกียรติแบบนี้หรอกครับ แต่วันนี้ทางมูลที่หลวงพ่อพูนก็ได้เอารายการดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากความคิดเห็นครับแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ ต่อไปจะขึ้นยกที่สองแต่เกมก็น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าจะเข้มข้นขึ้นหน่อยแล้วนะ คู่แรกอาจจะตื่นเต้นไปนิดนึงครับแล้วก็ดูสังเกตดูท่านผู้ชมวันนี้ถือว่ามาค่อนข้างเยอะ ถามว่าเวทีกองทัพอากาศแห่งนี้ กว้างมากครับแต่ว่าดูว่าวันนี้ดูจะแคบไปถนัดตาขึ้นยกที่สองครับ อ้าวยกสองมาครับ ดูว่าผลงานจะดีกว่ายกแรกหรือเปล่าแดงหยกดำ จากกทม น้ำเงินเพชรแสงดาวจากพิษณุโลก เอาครับหยกดำมีแข้งขวาโตโต้ด้วยซ้ายโอ้โห แม่เพชรแสงดาวก็มีซ้ายเข่า เหงื่อซึมแล้วครับเหงื่อซึมแล้วครับ อืมเอาล่ะต้องมีคนใดคนหนึ่งเจ็บเมื่อสักครู่นี้เริ่มจะมีอาการเจ็บจากอาวุธแล้วครับ หยกดำตั้งรับอยู่เพชรแสงดาวขยับแล้วครับซ้ายไม่ถึงเมื่อสักครู่นี้ แข้งซ้ายซ้ายพับนอก หยกดำจะเอาคืนไหม แดงแดงเอาขวาขวาจากกทมครับน้ำเงินซ้ายจากพิษณุโลก เพชรแสงดาวขยับแล้ว ยังไม่ออกอาวุธครับดูดูได้มาชุดหนึ่งแล้วหยุดครับ อ้าวแข้งมาติดบัง เดี๋ยวดูนะฮะว่าถ้าเจ็บแล้วก็ ผมเชื่อเลยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บนี่เกมจะมันขึ้นแหละครับ โอ้ทีมงานก็กระตุ้นบอกให้เดินนี่ยังเดินยืนยืนห่างครับถีบก็ไม่โดนแข้งก็ไม่เอาเริ่มโดน โดนทีหยุดคิด อ้าวแข้งซ้ายโดน ซ้ายโดนไปสองเม็ด เอาล่ะตอนนี้หยกดำจะปล่อยให้ ให้ทางด้านเพชรแสงดาวเตะกินเปล่าหรือไม่หยกดำนี่ใจเย็นอยู่ครับ อ้าวซ้ายโดนดอกหลังขวาไม่ถึงซ้ายก็ยังไม่ถึงอีก ยังยืนห่างกันอยู่นิดนะครับ เพราะว่าดูเกรงเกรงถือว่าเกรงมากด้วยซ้ำไป อ่าหมดยกหมดยกเกือบดีแล้วเกือบดีพักสักครู่ครับเกือบดีแล้ว กลับเข้าเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับวันนี้เป็นวีคที่สองสัปดาห์ที่สองของศึกมรดกมวยไทยวันนี้จัดเป็นมวยเฉลิมพระเกียรติ เนื่องใน โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเก้าสิบสองพรรษา ถือว่าเป็นงานที่ เมื่อสมัยก่อนก็จัดเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าธันวาหรือสิบสองสิงหา วันนี้ก็มูลที่หลวงพ่อบูลครับ ได้ เข้ามาร่วมจัดเป็นการจัดเทิดพระเกียรติให้กับ สมเด็จแม่ แฟนเพจเข้ามาก็อย่าลืมนะครับทักทายกันมาแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับยินดีนะครับยินดีที่จะรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ต่อไปจะขึ้นยกที่สาม อาจจะดูเกรงไปนิดหนึ่งครับมวยหญิงแต่ว่าสังเกตดูนะครับว่าวันนี้ท่านผู้ชมค่อนข้างเยอะ มาให้กำลังใจลูกหลานเยอะมากเพราะว่าเป็นวันหยุด วันหยุดยาวครับ ยกที่สามครับหยกดำลูกพ่อเสือแดงจากจอมทองกทม น้ำเงินเพชรแสงดาวแฟมิลี่มวยไทยจากเนินมะปรางพิษณุโลก แดงมวยขวาครับน้ำเงินมวยซ้ายแข้งซ้าย โดนหมัดซ้ายด้วยครับเอาละครับดูหยกดำครับจะแก้ยังไงแต่หยกดำเตรียมเข่ามาแล้วครับมียกสามมีเสียบเข่าโอ้แต่ว่าลูกแทงลูกบังของเพชรแสงดาวเนี่ยนะครับ อืม ดูดูครับแข้งซ้ายโดนถีบซ้ายเอาไว้แข้งซ้ายลำตัวโดนหมัดหนึ่งสอง เพชรแสงดาวตีอ้าวหยกดำหยกดำน่าจะเตรียมเข่ามานะครับแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ ช้าไปนิดนึงครับหยกดำแข้งซ้ายอีกแล้วครับแข้งซ้ายอีกแล้วครับเพชรแสงดาวแข้งซ้ายมีเข่าไหมจับเสียบซ้ายคืนด้วยเข่าขวา เสียบซ้าย คืนไหมอ้าวโดนตั้งกำแพงขวางเอาละไม่แน่แล้วนะครับคนหนึ่งจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายคือเพชรแสงดาวแต่ลูกในลูกเข่าใหญ่ๆอยู่ที่หยกดำแล้วครับท่านผู้ชม แหมหยกดำแกแกรู้สึก ตื่นตื่นตื่นเวทียังไงก็ไม่รู้ โดนแข้งซ้ายไปสองเม็ดโดนศอกซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ไม่ค่อยจะเดินออกจากมุมแล้วครับหยกดำ เพราะว่ารู้สึกอยากอยากจะอยู่ที่บ้านตัวเองจังเลยครับโดนซ้ายไปสามโดนศอกอีกที แม่ ไม่มันออกอาวุธไม่ได้นี่แหละครับคือมันออกไม่ทันนี่แหละฮะ กรรมการดึงออกมาจากมุมบ้านของหยกดำโดนแข้งซ้ายโดนหมัดซ้าย จะจะตีตีก็ยกขาไม่ขึ้นนะครับ <laughs> โอ้โห เนี่ยนะแข้งซ้ายแข้งซ้ายของทางด้าน แม่วันนี้เพชรแสงดาวมาเนี่ยออกอาวุธได้เร็วกว่าทีกว่าหยกดำนะครับ ด้วยหยกดำอาจจะ อาจจะกังวลและตกใจเล็กน้อยครับเดี๋ยวมาสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันยกที่สี่ เรามีมวยหญิงอยู่คู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับต่อจากนั้นก็เป็นชายล้วนๆ สัปดาห์หน้านะครับเรามาชมกันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับที่นี่ในวันอาทิตย์นะครับ เปลี่ยนจากวันจันทร์ในช่วงเที่ยงครึ่ง เข้าไปเป็นวันอาทิตย์ในช่วงหนึ่งทุ่มตรง ก็มีการถ่ายทอดทางเพจมรดกมวยไทยเช่นเดิมครับ เนี่ยภาพ ทีมงาน ช่างภาพเราก็จับไปที่มุมน้ำเงิน นี่ดูวิธีการสอนของ เทรนเนอร์ แล้วก็สลับจับไปที่มุมแดงด้วยครับไปดูการสอนว่าทำอย่างไรครับหยกดำ จะต้องไม่หยุดนิ่งครับอาวุธนี่ต้องออก ถ้าไม่ออกก็จะนิ่งไปเรื่อยๆก็จะโดนเขานี่แหละ ขึ้นยกที่สี่ ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆน้องๆเยาวชนที่ชื่นชอบในกีฬามวยไทย นะครับได้ เอ่อ เอาละครับมีแจ้งมาบอกว่า ไม่ไม่ไหวครับโอ้ แม่ เทคนิคน็อกเอาท์ ยกที่สี่ หยกดำลูกพ่อเสือบอกไม่ไหวครับแต่ไม่ทราบว่า น่าจะมีปัญหาที่ท้องหรือเปล่าครับ นะฮะเห็นน้องเอามือกุมไปที่ท้อง ก็ต้องยอมนะครับไม่เป็นไรครับไม่เสียของแต่อย่างใดครับ ไม่เสียของแต่อย่างใด ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ประเมินตัวเองแล้วครับว่าไม่ไหวก็คือหยุด ก็คู่แรกเป็น เพชรแสงดาวแฟมิลี่มวยไทยจากพิษณุโลกครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์หยกดำลูกพ่อเสือไปครับ
มวยไทย มวยไทย อนุรักษ์มวยไทย